รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Search X และโอวัลตินสมาร์ท
I want you to Kidzaaa เสียงเพลงพา Kidzaaa
Kidzaaa เดินทางมาถึงรอบ final
You got the what I feeling, I'm more than words. You made of me. I want the voice you give to me.
จริงๆ แล้วดีว่ารุ่นเล็กมาเจอดีว่ารุ่นใหญ่ มันกลายเป็นดีโวยเลยอะฮะ โอ้โห ไปอยู่บ้านพี่บอยสัก3 วันได้ไหมคะ
โอ้ครับผม
แม่ไปนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Kidzaaa นะครับ รายการสุดน่ารักที่มีภารกิจหลักในการเฟ้นหาซุปตาร์ฟันน้ำนม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ครับเราเดินทางมาถึงรอบ final แล้วเรียบร้อย กติกาเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
กติกาการแข่งขันในรอบ final น้องๆทั้ง 5 คนที่ผ่านเข้ารอบมา ต้องทำการโชว์ความสามารถร่วมกับแขกรับเชิญพิเศษทีละคน โดยมีคณะกรรมการโยกคันโยกให้คะแนน น้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้เป็นแชมป์ใน Kidzaaa Season2 นี้นี่เองครับ
และแน่นอนครับ ทุกการแข่งขันต้องมีผู้ให้คะแนนกรรมการมีใครบ้างครับพี่เปิ้ล
กรรมการของเราในวันนี้นะครับ คือคุณบอยพิษณุ
สวัสดีครับ
คุณใบเฟิร์นพัสกร
สวัสดีค่ะ
คุณดุ๊กพานุเดชและคุณมาร์ค director จากมาร์คทาเว
สวัสดีครับ
และกำลังใจจากครูซ่าและครูฟ้าใส Kidzaaa Season1
และในรอบนี้นะครับอย่าลืมครับน้องๆจะต้องทำการแสดงโชว์ร่วมกับแขกรับเชิญพิเศษของเขา ซึ่งแขกรับเชิญพิเศษของเขาก็คือขวัญใจของน้องๆนั่นเอง วันนี้น้องๆมาโชว์อะไรบ้างครับพี่เปิ้ล
และโชว์แรกของเราในวันนี้นะครับในรอบ final นะฮะนั่นก็คือเรื่องของการพูดนั่นเอง
ครับ
เป็นใครซะไม่ได้
ครับ
ถ้าพร้อมและอยากฟังเขาแล้วครับ พบกันเลยครับ น้องออมสิน
นักพูดเด็กที่มาพร้อมพรสวรรค์อันเต็มเปี่ยมผ่านเข้ารอบมาด้วยไหวพริบปฏิภาณที่มาเต็ม จนมาถึงรอบสุดท้ายในวันนี้
รู้สึกดีมาก แม่บอกว่าให้พูดช้าๆชัดๆถ้าพูดไม่ช้าไม่ชัดแม่ก็เอาใหม่อะค่ะ พี่ไบร์ทบอกว่าให้พูดช้าๆชัดๆเพราะหนูพูดเร็วหนูก็เลยพูดไม่ชัด
รอเรือ
รอเรือ
น้องออมสินกระดกลิ้นด้วย รอเรือ
รอเรือ
ลอลิง
ลอลิง
ลอลิงไม่ต้องกระดกลิ้น
ค่ะพี่ไบร์ทแต่ทำไมมันไม่ต่างกันเลยล่ะคะ รอกับรอเหมือนกันนะคะ
มันรอเรือกับลอลิง
คือเพิ่งจะเห็นตัวจริงของน้องวันนี้เลยค่ะ เก่งมากจริงๆค่ะ ก็ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ฝึกน้องจนแบบมีวันนี้ไบร์ทยังนึกตัวเองอยู่เลยว่าตอนที่ไบร์ทอายุ6 ขวบอ่ะไบร์ทน่าจะไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นน้องออมสินวันนี้ตัวจริงเก่งมากค่ะประทับใจค่ะ
หน้าเด็กมากเลยอะ
การแสดงของน้องออมสินชุดนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ยิ่งได้โชว์ร่วมกับผู้ประกาศข่าวมืออาชีพ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
วันนี้มาลุคใหม่ ผมไม่ฟูเป็นมาม่าเหมือนปกติ
และการฝึกซ้อมครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงซ้อมเป็นยังไงบ้างหนักไหม เป็นยังไงคะ
สบายมาก
สบายมาก
ครูฟ้าใสให้กำลังใจน้องก่อนน้องโชว์นิดนึงครับ
ก็ ทำมาได้ดีทุกรอบแล้วนะคะ วันนี้รอบสุดท้ายนะ เอาให้เต็มที่พูดพวกเราเรียนกันไปแล้วเรื่องจังหวะในการพูดช้าช้าชัดชัดนะคะ ดึงคนดูทั้งฮอลให้อยู่กับหนูให้ได้ โชคดีค่ะ
เอาเลย
นะฮะ
อยากดูแล้วครับผม
น้องออมสินพร้อมแล้วนะครับ ที่จะมอบความสุขให้กับผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมพร้อมที่จะรับความสุขจากน้องออมสินยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วชมได้เลยครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมมาแล้วนี่คือรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ และช่วงนี้คือช่วงครอบครัวบันเทิง
ยายาว่าไปถามพี่ณเดชน์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวยาย่าขอ โฟกัสเรื่องงานก่อนดีกว่า
เห็นตัวจิ๋วแค่นี้เรื่องความแม่นเกินตัวจริงเลยครับ เล่นแบบนี้ดีนะครับเพราะได้ฝึกสมาธิและก็กำลังไปด้วย โตขึ้นอาจจะเป็นนักบาสทีมชาติก็ได้นะครับเนี่ย
ออกลีลามาซ่ากันพวกเรา